อ๋อ
ผมไม่มีคมเลยแหละ
กลาง
โอเคฮะ ก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับ 9Fost Channal นะฮะ เราก็มาอยู่ในเกม Payday 2 นี่นะครับ กับกลุ่มใหม่ที่ผมเจอนะฮะ
เออเขากดอัดนะวะ
อัดแล้วครับ เรียบร้อยแล้วฮะ
เดฟวิดด้วยเว้ย
คือเหมือนเขาจะไม่แนะนำเปิดรายการหาเลย
เรียบเปิดเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เอาละฮะก็สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกท่านนะครับพบกับผมนะครับ
คือแม่งล็อกไง
9Fost Channal นะฮะแล้วเรามาอยู่ในเกม Payday 2 นั่นเองนะครับผม โอเค <laughs> แนะนำตัวกันหน่อยครับ
channel อะไรก็ไม่เคยได้ยินเลย
<laughs> พอดีผมเป็น
สงสัยเพิ่งเปิดใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ cast ใหม่ๆเลย
นะมีคนนะมีคน
เฮ้ยไม่มีคนเว้ย
ผมขอ
หาห้องยามก่อน
เรียบร้อยแล้วครับได้แล้วครับเจอแล้ว
โอเคเจอห้องยามวะ โอเคโอเค เฮ้ยอะไรแดงๆเมื่อกี้
เป็นไงคุณมันโดนแกงม้าตบแล้วคว่ำเลย
แกงมาตกว่าเอาเขาขวิดได้ปะวะ
ตอนนี้เราคือแก๊งยูนิคอร์นนะฮะ แก๊งยูนิคอร์น
ยูนิคอร์นกันดั้ม
จะเอาซิกไนมอซิกไนมอมึงจะไฟมามึงมานี่มานี่
กันดั้ม
อุ้ย
อุ้ยหน้าแหกเลย
เกือบไม่ทันแล้วเมื่อกี้
เกือบเหมือนกันเกือบเหมือนกัน
อย่าขึ้นข้างบนเลยฮะ ข้างบนมีกระจก
ลงมาล่างเหอะ
อะไรนะมีโอ
เฮ้ยเหมือนเดิมเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราทำเหมือนเดิมเลย มาคุณไอ้ไนท์แมร์มาอยู่กับคุณดาร์กเฟส แล้วคุณฮาร์ดคอฟฟี่
ดาร์กเฟสเว้ยไม่ใช่ดาร์กเฟส
ดาร์กเฟสก็ได้
แอบอ่านผิดแต่ไกลเลย
<laughs> คุณฮาร์ดเอ้ยคุณฮาร์ดคอฟฟี่มากับผมฮะ โอเคแล้วก็เตรียมชาร์จเหมือนเดิมนะเดี๋ยวรอผมไขประตูแป๊บ
อะไรนะฮะเตรียมชัก
โอเคโอเค เยี่ยมชัก
เตรียมชาร์จครับชาร์จหมายถึงว่าแบบปลุกเลยฮะ
อ๋อ
โอเค
เรียกว่าแฟบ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 
3 แป๊บนะครับผมนับ3 2 1คือเรียบร้อยเลยนะฮะ3 2 1แปะแจมครับ
ช้าไปหน่อยวะ โอเคโอเคน้ำตีเฮีย
มาคุณเตรียมประจำวอเร็วผมประจำวอละ
ไปประจำบอสตรงนู้นตรงไหนวะอีกทีนึงอะ หาเรียมมองหา
แย่งวอด้วยเดี๋ยวคุยอย่า
บอลกำลังมานะบอล เตรียมเพจเตรียมเพจ
อะไรนะเพจของโป๊
เตรียมเลยฮะ
คนละเพจแหม มาแล้วมาแล้วมาแล้วเพจเจอร์
บอกว่าตอนนี้ธนาคารมีหนังโป๊ถ่ายทำกันอยู่
โอเค
หนังโป๊บ้านคุณสิ
หนังโป๊เรื่องยาลาใช่ ตัวประกันพวกนี้ใช่ไหมคุณที่ทำให้คุณปวดหัว
ใช่ครับ
อะไร ฟีดแบ็กเหรอ
คนมาแล้วจีเอ๊ะมาปล้น
กด
ATM กัน
เอา jamming แปะ ATM นี้กดตัวจีอ่ะ
ไม่กดแล้ว
<laughs> มัน กดตัว F ไม่ใช่ครับ
แบบเมื่อกี้ แบบเมื่อกี้
ตะกี้ผมกดอะไร
เอาไปแปะจริงๆนะ
<laughs> คุณเซอร์ไนท์แมร์คุณจะไม่พูดเลยหน่อยเหรอครับ
เขาไม่พูดอะไรเลยว่ะ
พูดหน่อยก็ได้นะฮะ
คุณกลัวอะไรครับก็
สอนเขาตั้งค่าปุ่มดีกว่าไหม
คุณครับผมมีของให้เล่นครับคุณจะเล่นกับผมไหม
เล่นอะไรวะ
ยิงตัวประกันให้ตายให้หมดเลยจบ
เฮ้ยหาคอฟฟี่
ง่ายๆง่ายๆคือจ
เราเอาศพไปไว้บนรถก่อนดีกัว่า
บมารวมกันเลยก็ได้
ว่าลืมเลย
เอาศพไปไว้บนรถก่อนไป
ลืมเลย
แล้วรถอยู่ฝั่งไหนอะ
ไม่รู้
ตอนนี้มันหลังร้าน เนี่ยเจอรถละ
เก็บให้หมดนะศพอ่ะทุกคน วันนี้มัน
จะเอาไปทำต้มยำใช่ไหม
ถ่ายต้มยำ
จะกินก๋วยเตี๋ยวได้ปะ
ไม่ได้ฮะเดี๋ยวผมทำให้กิน
จะกินราเมงมีปัญหาไหม
อะไรนะราเมง
ราเมงอะราเมงเนื้อคนอะ
แมว
เรื่องมากนะมึง
รถแม่งอยู่ทางไหนวะ
หลังร้านเห็นศพว่าล่ะถุงศพไกลๆอ่ะ
ไหน คุณทำอะไร วะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เขาพูดแล้ว
นั่งสิครับนั่งสิครับ
อ๋อ
ตายซะ
<laughs>
ใครพูดวะ
ยังอ่ะยังศพอ่ะ
ตอนนี้มีคนเงียบไปแล้วนะฮะหนึ่งราย
เฮ้ย โยกโยก
ใครเงียบวะ
ไหนเอ๊ะมาดูไนท์แมร์เนี่ยไนท์แมร์เขาโยก <laughs> มาดูท่าเดินดูท่าเดินดูท่าเดิน
โยกอะไรวะเดี๋ยวไปดู
ท่าเดินอย่างเงี้ย
คน
โอ้โหท่าเดิน
โคตรโยกอ่ะ
เฮ้ยเขาชาวล็อกเว้ย
ครับครับ
คนดาร์กดูผมคุณอยู่ไกลก่อนคุณอยู่ไกล
อยู่ไกลๆอยู่ไกลแล้วไง อ่ะยังไงครับ
วิ่งวิ่ง
แน่ใจนะว่าวิ่ง
อย่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ฮะ เป็นเจ้าเขาชนผมอ่ะ
อันนี้ครับทุกคนไปมาตรงศพหน่อยได้ไหมฮะมาเนี่ยตรงถุงศพหน่อย ผมมีอะไรจะให้ดู
หนึ่งขนศพแป๊บ
โอเค
นะฮะ
โอเคฮะเนี่ยมาดูหน่อยฮะ เนี่ยคุณเห็นแล้วป่ะฮะ
กำลังจะไปครับ
เนี่ยมาดูฮะคุณดาร์กเฟดไอเฟด
กำลังจะเดินแหมไอ้เฟสเลยเหรอ
อีดอกทองมาเร็วอีสัตว์
เออกูท้อง
โอเคมาดูนะฮะอุ้ย
โอ้ตบปิวโอ้
ไปละ
อันนี้ผมจะให้ดู อะไรนะเขาเรียกว่าไอ้ต้มยำอะไรนะทะเลหม้อไฟครับเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อให้หม้อไฟเอาจัดเลย ดูเต็มๆแล้วโอ้ นี่ว่างอ่ะใช่ไหมเนี่ย
โคครับศพมันยังไม่ตายครับ
เฮ้ยระเบิดอีกลูกแล้วเว้ย
พระเจ้า
ใครยิงใครคว้างไล่คุยแล้วกูไปแล้วไปแล้ว
แม่งไล่ขวิดแล้วเว้ย
อยู่ไหน
มันไร้สาระมากเลยนะตอนเนี้ย
เอา
เนี่ยเราวิ่งแข่งกันป่ะครับวิ่งแข่งจากถนนเนี่ยมานี่ฮะ
ไหนจะตรงไหน
เนี่ยตรงนี้ฮะตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ฮะไอ้ตรงฝาเนี่ย
ผมไล่ควิดหมดแล้วอยู่ไหนวะผมไล่ควิดหมดแล้ว
เนี่ยฝั่งเนี่ยฮะเริ่มจากฝั่งเนี่ยนะฮะโอเค
ใครมันมาไล่ขุดตัว
พอนับปุ๊บแล้วก็วิ่งวนไปนู่นสุดนู่นแล้วก็วิ่งวนกลับมาโอเคนะฮะ
อยู่เฉยๆเนี่ยไอ้ม้าเนี่ย ไหนวิ่งสุดนู่นเลยเหรอ
สุดๆนี่เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูก่อนผมจะวิ่งให้ดูก่อนตาหนึ่ง
มันไปแล้ว มันไปแล้ว
โอเคนะ
อ่ะดูเอาวิ่งให้ดูตรงไหนอ่ะอยู่
โอเค
ครับ
พอปุ๊บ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 วิ่ง
มองครับมอง
เสร็จแล้วเราก็วิ่งตรงไปนู่นแล้วก็วิ่งเข้ารั้วแล้วก็วนกลับมาที่เดิมฮะ
อะไรนะเข้าลุ
อ๋อจะกลับตรงตัวเนี้ยนะ
เข้ารั้วเข้ารั้ว
วัว
เข้ารั่ว
วิ่งวนแล้ว อยู่ตรงไหนตรงท่อเนี่ยเหรอ
พูดมากใช่ไหมขุดแม่ง
นี่เนี่ยเดี๋ยววิ่งตามมาโอเคนะฮะเอาละฮะ3
ไม่ใช่
2 1ลุย
ใคร มันโกงอ่ะ
โอ้โห
ผมคือที่หนึ่งครับ
กูหนึ่งว่ะ
ถ้าผมวิ่งเสร็จก่อนอีก
นี่มาทางนี้ครับมาทางนี้ทางนี้นี่
ดู คุณมาดูไนท์มอคุณมาดูไนท์มอมันเดิน
ที่หนึ่งว่ะ
ที่สอง
ทำไมคอฟฟี่มันโกงเหรอวะ คอฟฟี่มันโกงอ่ะ อะไรวะ
อ๋อ
จะมีคนวิ่งช้าคนหนึ่งนะ
โอเคนะฮะ
โอเคครับแล้วรางวัลล่ะครับผมที่หนึ่งอ่ะ
รางวัลก็ใครที่หนึ่งมานี่ฮะใครที่หนึ่งมานี่รางวัลสมน้ำหน้าคุณเป็นอย่างเงี้ย
นี่ที่หนึ่งอยู่เลยครับ
รางวัลสมน้ำหน้าคุณนะ
อันนี้ไม่ใช่แล้วนะ
อย่าเข้ามานะพวกผมมีปืน
คิดว่ามีคนเดียวเหรอ เปิดไฟได้ด้วยเห็นไหม
มีอ่ะ พวกคุณมีใช่ไหมผมไล่ขุดละ
มันจะไล่ควิดแล้วเว้ย เฮ้ยทำไมอยู่ๆก็เงียบเนี่ย ใครมันทำอะไรข้าวของวะ
ต่อยกันดีกว่ามาใครเก๋าใครเก๋ามา
ล้มเครื่องก็ดีอ่ะไหมแหม ใครล้มอ่ะใครล้มอ่ะ
ไม่ต้องช่วยมันปล่อยมันปล่อยมัน
โง่โง่
เฮลเฮลเฮลเหรอ
อันนี้โง่เอง
เฮ้ยไม่ใช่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 
เฮ้ยอย่าช่ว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 ย
เฮ้ยอย่าช่วยปล่อยให้มัน
ผมช่วยไม่ได้กด F ไม่ได้เลยอะทำไงดีอะ
กดเอ็มไม่ได้ด้วยอ่ะ
จริงๆเราไม่ได้โกหกเลยอะจริงๆไม่ได้โกหกจริงๆนะ
ยิง คนหนีคนหนีคนหนีก่อนคนหนีก่อนนี่ เอาเหรอเอาเหรอได้ข่าวว่าเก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 ่า
เฮ้ยปล่อยให้โดนจับไปเลย
เก่าเหรอ
ปล่อยให้โดนจับไปเลย
คุณดูผมต่อยมันอยู่คุณ
ไม่ต่อยเขาทำไมล่ะนั่น
หมั่นไส้
อ้าวโดนไปแล้ว
อ้าว
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจไม่มามาโดนจับได้ไงวะ
ประเด็นคือที่ไม่ช่วยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่คนในสังกัด
ฮะ
โอเคมาเลยฮะเข้ามาเลยเข้ามาเลย
อะตำรวจไม่มามันโดนจับได้ไงเนี่ย
เข้ามาเลยฮะ ได้ละเสร็จแล้วฮะ
เสร็จแล้วเหรอ
อะไรนะคุณ
เสร็จแล้ว
ผมคุยได้ไหมคุณหนีคุณหนีเปิดทางผมจะคุยแล้วคุณ
มันจะขวิดแล้วว่ะ หลบให้มันก่อน
เอาเลยฮะเอาเลยเอาเลย
เอาเต็มที่เลยพี่
อะไรได้ขี้แล้ว
โอ้แบงได้ด้วย
ขี้แท่ง
อุ๊ย
ไป
ทองคำ
ระเบิดชิบหาย
ขนของ
อย่างนี้มันก็เลื่อยช้าสิ
หมด อ้าวเราทำเองทำตัวเองนะ
อ้าวชิบหายแล้ว
อ้าวทำตัวเองชัดๆ
เข้ามาทำไมเข้ามาทำไมอย่าอ้าวปืน หมดแล้ว
เอาโง่
เวลาเล่นเพลงดีเราต้องยืมเพลงพี่เอกมาเล่นด้วยเพลงอะไรรู้ไหม
เพลงอะไร
โดเดดีโด
อ่ะผมไม่ใช่ละ
โอ้ยกระสุนหมดเอง
ไม่มีใครเอากล่องกระสุนมาเลยเหรอ
เพลงของกระสุนไม่เห็นหรอ หมดละ ถ้าเกิดกล่องกระสุนหมดนี่ทำไงดีเนี่ย
ก็ต้องเปิดเลยครับกด F
นั่งแงะกันเลยอ่ะ
อีกแล้วอ่ะ ไม่ดีมั้งไอ้ชาย
นั่งแงะกันแบบรอบนั้นอ่ะ ที่นั่งแงะกันอ่ะ
แน่เหรอ ผมมีภารกิจสำคัญกว่าคุณ
อะไรอีกัน
ผมได้ท้องแล้วผมจะขี่รถหนี เข้าใจไหมผมจะขี่รถหนี
เฮ้ยมันเอาศพขึ้นรถแล้วอ่ะ
ไปกินคนเดียว
โอ้ยกระสุนหมดชิบหาย
ถึงหมดยังอ่ะนั่น ชิบหายแล้วเอาไงดีอ่ะ
เปิดแม่งเลยก็ได้ฮะ
ไงกับชีวิตดี
ได้เวลาเมื่อยมือได้เวลาเมื่อยมือ
เมื่อยมือไม่เท่าไหร่ผมว่าเมื่อยขามากกว่านะ
แล้วก็ไม่บอกให้ผมเอามาผมจะได้เอามาให้
ไปเลยดีกว่าไหมฮะ
ไปเหอะผมว่า
แป๊บนึงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เงินที่หน่อย
แตกแล้วครับอีกนิดเดียว ไปหมูเฮา
หมูเฮาด้วยนะ
วิ่ง
แล้ว
มาวิ่งแข่งใครเร็วกว่ากัน
ไอฮาร์ดคอฟฟี่นี่มันโกงชัดๆอ่ะ
โกงอะไรแค่ทะลุหน้าต่างวิ่งมา
แต่วิ่งนำแล้วก็บอกเขาที่หลังด้วยนะ
โอเคฮะก็สำหรับ part นี้ก็ลาไปก่อนไปต่อกัน part หน้าครับ สวัสดีครับ